ทำในสวน
มือ
สวัสดีค่ะ
เอาวัวลงไปไตละขึ้นมาฮอดเทิง
<laughs> อย่าออกมาเมื่อยจนหันวะ
แต่ ทำเองนะทุกท่านทำงาน
ไปเบิ่งสวนคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก่อนว่าเพิ่นปลูกหยังแน่
มีทั้งพริกมีทั้งเขือ
คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ทำ
เพื่อได้ขาย
ผู้ชาย สมกับแม่เลี้ยงเดี่ยว
มะเขือเคีย ตัวนี้มะเขือ
นะครับ และที่สำคัญ
เขา เวลาหั่นเขามีคนมาฮับหรือว่าฮะยามิฮะ
เวลาแกว่างนะแกก็จะทำสวนนะท่านผู้ชม
เขามา เขาหักสั่งรถได้
ทำสวนเพื่อเลี้ยงครอบครัวเนาะ
ฮะ
เขาปลูกให้เขาเขามาเอาเอง
เออล่ะ
ที่กระโบซุกเขาสิมากินเองลงโลด
อันนี้เป็นการปลูกพริกบอก
อืม
ปลูกพริก แต่ว่ามันยังไม่ได้ผลผลิตเนาะช่วงนี้ก็
กำลังออกดอก
ช่วงนี้กำลัง
โต
เริ่มโต
ง่ายๆ ปลูกพริกเนี่ยเราจะปลูกแล้วได้ขายเลยมันไม่ได้มันต้องรอ
ไม่ได้ต้องรอผลผลิต
ผลผลิตเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องหารายได้จากที่อื่นก่อน
นี่แล้วก็
จ้า
มาชมสวน
จะรอรายได้จากการขายพริกเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้ว่าพริกเรายังไม่โตยังไม่ได้ขนาดเก็บ
นะ อ้าว
ปลูกพริกกำลังออกดอก
ปลูกพริกประมาณกี่ต้นนี่
โอ้เยอะเลยเนาะ
โอ้ เยอะเยอะ เป็นนี่
แปลงหนึ่งเนาะประมาณ
แปลงประมาณสัก
ไร่หนึ่งเนาะ
งานนี่แหละ
นี่นะคะเราก็พามา
ประมาณสักหนึ่งงาน
หนึ่งงานแล้วก็ต่อไปก็เป็นมะเขือ
ชม สวนผักคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
อ๋อมะเขือ
นี่ของเจ้าวะพุ่นน้ำบ่
มะเขือก็ยังไม่ได้ผลผลิตบ่
ตะพุนด้วย
ฮะ
ทางโน้นแล้วก็นี่ด้วย
โอ้คุณแม่ปลูกเยอะอยู่นะนี่
ค่อยจำเป็นมาก
ที่ว่างก็แตงโม ปลูกข้างๆก็
นี่
อ๋อมีแตงโมด้วยนี่
คือแตงโม มีแตงโมด้วย
อันนี้คือต้นมะเขือ
ต้นมะเขือ
แต่ว่ายังไม่ได้ผลผลิต
ยัง
ยังลูกกำลังลูกเล็กๆอยู่เลยกำลังขึ้น
อ๋อ
กำลังออกเลย
อันนี้คือต้นมะเขือทุกท่าน
อันนี้ก็มีคนมารับซื้อถึงหน้างานเนาะ
ถึง หน้างานเลย
นี่คือจะมีคนมารับซื้อ
จ้า นี่แหละ
ตัดเขามาเอาเอง
อ๋อ บริษัทเขาจะมารับเอง
จ้า
คุณแม่นี่ปลูก ก่อนที่จะไปทำอย่างอื่นต้องตอนเช้าก็ต้องมารด
ต้องมารดช่วงตี
สวนก่อน
3ก็ต้องมารดมะเขือพริกก่อน
อ๋อตื่นมาตี 3
จ้า
คือเพื่อมารด
อันนี้ยังนี่
ไอ้นี่คือแตงกวาคือที่
สวน
อ๋อ
ว่างคือเราจะปลูกแตงกวาลงไปเพื่อให้ลูกกิน
อ๋อ อันนี้คือแตงกวาแล้วท่านนี่
จ้า
เราเหลือกินเราก็ขายเนาะ
จ้า
10 20
จ้า
อันนี้ของผู้อื่นนี่
อันนี้ก็ของ
คุณแม่นี่ฮะ
คุณแม่เอง
โอ
ไอ้นั่นก็ปลูก
้ สวนมะเขือ
ผักกะหล่ำห่อ
อ๋อมีกระหลำนิดหน่อยเสริม
จ้า
เป็นหมากอยู่เลย
แล้วก็มาแปลงตรงนี้ด้วย
ก็เริ่มเป็นหมาก
นี่นะท่าน ตื่นตั้งแต่ตี 3บอก
จ้าตื่นตั้งแต่ตี 3 ตี 3แล้วก็มารดมาใส่ปุ๋ยแล้วก็มาเรามา
อ๋อ
ไต่มาการดูหนอนพวกอะไร มันจะเจาะมะเขือ
บ่
อ๋อ
แค่เฮาบ่การมาก็เจาะมาก็ตาย
ถ้าบการมันก็คือจะเจาะดอกมันหัก
อ๋อ
มันจะเสียหาย
ถ้าก้านมันไม่เจาะบ่มันกลัวบ่
มันย่านบ่
บ่เฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็ฆ่า
มาเราเห็นไง เราเห็นโตมันแล้วมา
อ๋อเขาก็บี้ทีมเนาะ
บีบที่ เพราะว่าตัวหนอนมันจะใหญ่เท่านี้
อ๋อ
ตัวหนอนอะ
ถ้าเฮาบีบทิ่มแล้ว
ขึ้นมากลางถ้าเราการกลางคืนมันก็จะขึ้นเห็นเลย
มันอาหารละ
เห็นตัวเลย
อ๋อ อ๋อ
ถ้ากลางเว้นมันจะลงไปอยู่ในดิน
มันซีดมันก็บ่ตาย
อ๋อ
มันจะไม่ขึ้นมาให้เราเห็น
นี่เด้มันกำลังเนาะ
อ่า
นี่นะทุกท่าน
ต้นนี้กำลังเป็นกำลังเริ่มเป็นมา
คุณลูกชายน้อยจะมาแล้ว
คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะทุกท่าน
มันก็สู้ชีวิตเนาะตื่นแต่เช้า
นะ ก็คือสู้ชีวิตเนาะ
จ้า
คือบริยูซื่อ
บอบอบอ
ห้าก็เริ่มเป็นมา
จ้า
อยู่ซื่อๆก็บ่ได้กินเนาะ
บ่ได้กินรองอมืองอเท้าแล้วใครจะมาช่วยเรา เราต้องดิ้นรนเองหาเงินเพื่อประทังชีวิต
ๆ
ลูกเด้เฮาเด้เนาะ
เพื่อส่งลูกเรียนเราต้องดิ้น
ไม่ทำไม่ได้กิน
เออไม่ทำไม่ได้กินไผสิมาซอยเฮาเนาะมิเนาะ
เราไม่ต้องทำ
บ่ต้องมีผัวก็ได้
เฮ็ดไป
อืม
อยู่ได้
กะได้อยู่
มันจะเขาก็เริ่มเป็นมาก
อืม
ถ้าเป็นไปได้บ่เอาดีกว่า อยู่คนเดียวดีกว่า
เออไม่ต้องเอาหรอกสามี
อืม
เห็นบ่เนี่ย
ใหม่
นั่นแหละ
อาหารได้บ่
มะเขือใหญ่ฮะมีหันนี่
มะเขือเขา
มะเขือใหญ่ๆแบบนี้หัน
ง่ายๆเท่านี้เท่ากำปั้นนี่
หา
แล้ว
ที่เขาใส่ผัดใส่นู่นนี่นั่นหันบ่
แล้วที่ว่างก็ปลูกมะอึเนี่ย
แบบเขาเอาลูกเขาไปเห็ดแบบ
เออล่ะเขาไปเฮ็ดซอสเสิ
ฟักทองลงไป
เขาไปเห็ดซอสค่ะ
ร์ชหันน่ะว่ายายมิเนาะ
ปลูก
เขาไป
นี่เด้
ฟักทอง
เห็ดซอส
มันกำลัง
ลงมา
นี่เดี๋ยวมันกำลังใหญ่นะเขากำลังติดเนี่ย
นี่อืม
คือเอาทุกอย่างอะที่มันตายๆแล้วก็เอาฟักทองลงแบบนั้น
อืม
มันขึ้นมาแล้วก็กินยอด
มันเพิ่งจะเป็นหมาก
กินยอดมันแล้วก็เป็นหมากเขาก็ขายเนาะอืม
นั่นเหรอเบอ
นี่นะทุกท่านอันนี้คือสวนของคุณแม่นะ
นี่
ค่ะ คือ สวน เก็บเกี่ยว นี่มากำลังมันกำลังจะเป็นหมากอยู่เลย
มันยังบ่ทันได้เป็น
เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเฮาฮอดนั่นเฮาก็ดำนาเนาะ
ท่านก็คือ
มัน
อืม
ทำสวนเพื่อ
ทำสวน
เดือนมีนาเนี่ย
จะมีรายได้ส่งลูกๆไปเรียน
มีนาฮายามินี่มีนา
จ้า
หมดแม่น
ก็ขายหมดเลยนี่
อย่างช่วงมันจะออกมาช่วงมีนาเม
ประมาณ
เพราะว่า
ษา
เมษาเนี่ย
อืม
ผลผลิตจะออก
เขาสิปิดหีบเลย
กว่าที่ผลผลิตจะออกก็
อืมอืมอืม
มันได้แค่มีนา
นานอยู่
จ้ะ
ตรงนี้ก็รับจ้างประทังชีวิตไป
ประมาณนั้นเนาะ
ท่านกับท่าน
ก่อน
พอรับจ้างประทังชีวิตก็ไปวันๆ
บ่ท่านก็ลุกเขาบ่มาเอาแล้วก็แม่นบ่ได้บ่ได้ขาย
อืม
มะเขือเนี่ยมันสิเป็น
เขามีช่วงของเขาเนาะที่เขาจะมารับ อืม นี่นะคะเพิ่นก็ บ่ได้อยู่ซื่อๆพี่น้องเอ้ยปลูกนั่นปลูกนี่
เนาะ ลูกชายมาแล้วนน
เอาไว้ขาย
ค่ะ
เฮาบ่เฮ็ดเฮาก็บ่ได้กินเนาะ
ไม่พูดร
ค่ะ
นี่ ลูกชายเพิ่นมาแล้ว
นี่นะสวนก็ ประมาณถึงไร่ไหมรวมๆทั้งหมดเนี่ย
ถึง
ประมาณไร่หนึ่งเนาะ
ไล่กว่าก็ได้
จ้ะ
ประมาณ1 ไร่นะทุกท่านที่คุณแม่ปลูกสวนนะ
ตัวนี้ก็ได้แล้วประมาณไร่เนี่ยสามไร่เนี่ยก็ไร่หนึ่งแล้วเนี่ย
ประมาณไร่สองงานที่ปลูกผัก
แล้วก็ไร่ประมาณไร่สองงาน จ้ะ
นะ รดน้ำเสร็จก็จะไปหารับจ้างทำงาน
ลูกเจ้าสิให้แล้วพุ่นหาแม่บ่เจอ
นะ
ขอบคุณครับ
อันนั้นลูกชายนะลูกชายอยู่ปออะไรนะ
อนุบาล
อนุบาล
อนุบาลอะไรเอ่ย
เตาะเตะอยู่บ้านอีกุด
อ๋ออนุบาลต่อแตะอยู่ ยังไม่ได้อนุบาล1อนุบาล2นะ
นี่
ยังค่ะ
ยังอยู่ต่อแตะอยู่นะลูกชาย
ค่ะ ไม่ให้ที่ว่างที่ว่างปุ๊บเราก็ปลูก ถั่วยาวไปเลย เวลามันเป็นหมากแล้วก็เก็บ
รู้เลยในนี้ค่ะ
ขอบคุณครับก่อนลูกกลับมาจากเรียน
สวัสดีครับ
นายสวัสดีครับก่อนเร็วคนเก่งเลยนะสวัสดีครับเพชรจะได้สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
โอ้
ขอบคุณครับ
ครับ คนเก่ง
จุ๊บด้วย
จ๋า
นี่นะ
ลูกจุ๊บแม่ด้วยมาจากโรงเรียน
จ๋า
เออ
<laughs> ยิ้มคือยิ้มหล่อใช่ไหม
โอ้อยู่แบบนี้ก็มีความสุขแล้วอยู่กับลูกๆนี่แหละ
อืม
ค่ะ
อย่าไปหาเอาอีกเจ้าผัวนะ
ค่ะ
เออ
โอ้ยจะได้
เอามาแล้วเป็นภาระอย่าเอามา
เอาไปเฮ็ดหยังเนาะ
จะอยู่เอง เอาผัวก็บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เออ
สบายใจกว่าอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวนั่นแหละดีแล้ว อยู่กับลูกเลิกเรียน
ตื่นเช้ามาแล้วก็ร่าเริงกับสวนพริกสวนครัวเรา
คุยกับพริกมาฮะเนาะ
นั่นแหละ
คอยคุยกับพริกซุมื้อคือกันละคอยก็ได้
อยู่สวนพริกสวนมะเขือก็มี
นี่นะคะ ความสุขของเพิ่นเพิ่นว่า
ความสุขแต่ละวัน
นี่นะทุกท่าน
นะไม่ได้ต้องเสียเรียส เสียเรียสมันก็คิดไปหนัก
นี่ พาชมผักชม
นั่นแหละเราจะรู้ว่า
สวน
วันต่อไปเราจะทำยังไงดำรงชีวิตเดินยังไงไปยังไง เราไม่ต้องซีเรียสแบบว่าไม่มีเงินจะทำยังไง
น้องชื่ออะไรนี่
เด็กชายอะไรครับ
เด็กชายอะไรเอ้าคืออยากให้แหละ
เด็กชายธนดล
โอ
<laughs> บ่แม่นจะหายส่งหัน
้
ทรงนี้ทรงนี้ทรงนี้
ทรงนี่บ่หรือว่าทรงอยากให้
อ่ะยิ้มหวานค่ะยิ้มรอให้จะได้ยิ้มรอ
ทรงนี้ ยิ้มสิลูก ยิ้มสิ
ฮะ
ไม่ลูก
อ้าวง่วงนอนบ่
สงสัยอยากนอน
เออเที่ยงนี่แม่นะแม่นะเที่ยงนี่สินอนหัน
เพราะว่า น้าเอ็นเพื่อนให้กินนมกินข้าวแล้วก็นอน
แม่นี่สินอนเลยตาปิดนะหันไปนอน <laughs> ก็มาดู
โอ้หลับแล้ว
<laughs> แม่มันง่วงนอนเด็กน้อยตอนเที่ยงเนาะ
นี่นะท่านในวันพรุ่งนี้ก็คุณแม่อยู่บ้านพอดีเนาะ เฮ็ดมือเดียวก็คือสิแล้วอยู่ดอก
นี่หน่อไม้นี่หดน้ำมันก็ได้ขายได้นี่ ได้กิน
ไอ้หน่อไม้
หลังคาห้องน้ำนะทุกท่าน
ตัดให้เขากินอยู่
เราจะมาช่วย
ตัวเองยังไม่ได้แกงนะเนี่ยที่เขาปิดไว้นี่นี่นี่หน่อไม้
ซ่อมแซมให้เนาะ
บ่
นี่
ป๊าดคืองามแท้
นี่ค่ะ
โอ้มาเบิ่งหน่อไม้เพิ่นก่อนคืองามแท้เพิ่นหดน้ำแล้วมัน
ค่ะใส่ปุ๋ยรดน้ำ
นี่โอ้เอาไปแกงกิน
ทุกวัน ครับ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
อยากกินนม
สวัสดีค่ะ
ว้ายอยาก